ครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราดูคลิปที่เป็น Siri พูดภาษาไทยแล้ว คราวนี้ดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Siri Proxy แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรกับ Siri ได้บ้าง อย่างเช่นเราเพิ่มความสามารถอะไรบางอย่างเข้าไปให้กับ Siri เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ Hello
สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกก็ทักทายมันก่อนนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะให้มันทำอะไรให้เราอย่างหนึ่งนะฮะ Check my lotto 1 2 3 4 5 6
Kamlang Troud Sob.
เห็นไหมฮะ Siri กำลัง
CJ Dalai Ka.
เช็คผลสลากกินแบ่งของงวดปัจจุบันนี้อยู่นะครับ เห็นว่าผมถามมันว่าเลขที่ผมมีอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยถูกรางวัลหรือเปล่า มันก็ตอบกลับมาว่าไม่ถูกรางวัลนะฮะ เห็นว่าก็จะมีรูปของสลากกินแบ่งออกมาด้วย พร้อมตัวเลขของฉลากก็ทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะถามมันอีกทีนะฮะสำหรับรางวัลที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2554 นะฮะ ดูซิว่ามันตอบเราถูกหรือเปล่าเอ่ย Check my lotto 884178.
Kamlang Troud Sob. DJ Dalai Ka.
เห็นไหมฮะ อันนี้ถูกรางวัลที่ 1 มันก็จะบอกว่าเราถูกรางวัลที่ 1 ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย ถ้าเกิดว่าเราสามารถพูดสั่งให้มันทำนู่นทำนี่อย่างอื่นได้ แล้วก็แถมท้ายนิดนึงนะฮะสำหรับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้าไปให้กับ Siri ดูน่าจะสนใจมากขึ้น Traffic Expressway
I don't understand. Coffee Expressway.
Traffic Expressway
Kamlang Troud Sob.
เห็นไหมฮะ อันนี้ก็แสดงผลรูปมาจากกล้อง CCTV นะครับ ข้อมูลจาก Traffy นะครับ ที่แสดงผลเกี่ยวกับการจราจรของทางด่วนดินแดงณปัจจุบันนะครับ รู้สึกมันจะดีเลย์ประมาณ 20 นาที อันนี้แล้วแต่กล้องข้อมูลทาง Traffy นะฮะ ก็ แสดงให้ดูประมาณคร่าวๆเท่านี้ หลังจากนี้จะมีอะไรอีกสำหรับ Siri ที่เราจะทำได้กับมันลองติดตามชมในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ